สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสถาพรเรียป่านะครับในรายการ SME Academy ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปพบกับความหลากหลายของธุรกิจ แล้วก็หลากหลายแนวคิดใหม่ๆ โดยเฉพาะที่คนรุ่นใหม่ๆเขาไปจับธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเราก็จะนำเสนอในรายการนี้เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน ได้นำไปต่อยอดประกอบธุรกิจเป็นของตนเองนั่นเองครับสำหรับรายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์นะครับเวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ทาง ABAC Channel แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง www.abacchannel.au.edu ครับ รายการ SME Academy วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทางบ้านไปรู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครับนี่ฮะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เขาได้มีการนำเอาลูกโป่งธรรมดาเนี่ยแหละครับมาดัดแปลงเป็นรูปแบบรูปทรงต่างๆนานาจนหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเวลาเดินไปตามงานอีเวนต์เทศกาลงานบันเทิงต่างๆงานรื่นเริงต่างๆมักจะเจอลูกโป่งลักษณะแบบนี้แล้วก็อีกหลากหลายรูปแบบแน่นอนฮะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเกี่ยวกับเรื่องนี้วันนี้ผมอยู่ที่ Bangkok Balloon นั่นเองครับภายในซอยพหลโยธิน 45 ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเวลาไปงานต่างๆเนี่ยไปเจอลูกโป่งนานาสีสันลวดลายสวยงามต่างๆเหล่านี้มีวิธีการทำอย่างไรกระบวนการขั้นตอนเป็นอย่างไรกันบ้างยากง่ายหรือเปล่ารวมไปถึงถ้าเกิดจะพัฒนาต่อยอดมาเป็นเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยเขาทำกันยังไงวันนี้ทุกๆคำถามได้รับคำตอบอย่างแน่นอนในรายการของเราเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาครับตามผมไปดูข้างในเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณเป็นต่อสุวรรณธาดาครับผู้ที่ริเริ่มก่อตั้ง Bangkok Balloon ซึ่งถือว่าตอนนี้เนี่ยติดท็อป 10 ของประเทศไทยแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ในรายการกับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพูดถึง Bangkok Balloon ถามเป็น background สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านกันก่อน คืออะไรทำธุรกิจอะไรแล้วก็ปัจจุบันมีอะไรกันบ้างครับ
ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับลูกโป่งครับทุกรูปแบบครับปัจจุบันนี้ก็ผมรับจัดงานอีเวนต์นะครับเป็น
ครับ
Balloon Decoration นะครับผมเป็นBangkok Balloon School คือเป็นสอน
อืม
นะครับทุกอย่างเกี่ยวกับลูกโป่ง
ครับ
แล้วก็ผมมีหนังสือนะครับที่เขียนออกมา4เล่มอย่างสุดท้ายนี่ก็คือมี
อืม
อุปกรณ์นะครับเป็นลูกโป่งเป็นวัสดุทุกอย่างเกี่ยวกับงานตกแต่งลูกโป่งทุกชนิดทั้งในและต่างประเทศครับ
เริ่มมานานหรือยังฮะ
ปีนี้นะครับเดือนตุลานี้ก็ครบ8ปีพอดีครับ
8 ปี
ครับ
โอ้โหแต่ละย่างก้าวแต่ละปีนั้นเรียกได้ว่าต้องผ่านอุปสรรคมามากมายเหมือนกัน
ครับ
จนมาถึงวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับไหนแล้วฮะ
ผมเพิ่งมาถึงเองครับ
8ปีนะฮะ
ผมเพิ่ง ครับเพิ่งจะก้าวเข้ามาถึง
แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าติดท็อป 10 ในประเทศไทยก็แสดงว่าไม่ธรรมดาเนี่ยฮะ
ก็ พอที่จะ สู้กับเขาได้ครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าธุรกิจเกี่ยวกับลูกโป่งบอลลูนต่างๆที่เราเห็นตามงานอีเวนต์เนี่ยทำยากง่ายแค่ไหนแล้วก็อุปสรรคกว่าจะมาถึงวันนี้ได้และก้าวต่อไปเขาจะทำยังไงกันต่อช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ